ทั่วไป และจะร้อนมากที่สุดในเดือนเมษายน สำหรับศัพท์อุตุนิยมวิทยาคำว่าเกณฑ์อากาศร้อนนั้นจะใช้อุณหภูมิสูงสุดประจำวัน โดยแบ่งเป็น อากาศร้อน คืออากาศที่มีอุณหภูมิตั้งแต่ 35.0 ถึง 39.9 องศาเซลเซียส อากาศร้อนจัด อุณหภูมิตั้งแต่ 40.0 องศาเซลเซียสขึ้นไป โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ซึ่งจะมีสภาพอากาศร้อนจัด ทำให้เกิดสภาวะแห้งแล้ง ขาดน้ำในการอุปโภคบริโภค
กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งเตือน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน
ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลัน
เร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
ร่วมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
ในสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งกัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่ม
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง FM 5 แห่งภูมิภาคของเราตลอดจนที่รับชมทางถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook WeatherRadio อยู่ในขณะนี้ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนประจำวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2567 นะคะวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะคะสวัสดีวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยทุกท่านเลยนะคะท่านผู้ฟังค่ะวันนี้มาติดตามลักษณะอากาศในช่วงสงกรานต์กันค่ะแล้วก็ส่วน Facebook Live วันนี้นะคะน้องบีสุมนทองสวนนะคะควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมนะคะและที่สำคัญค่ะ สภาพอากาศช่วงสงกรานต์จะเป็นอย่างไรนะคะมาติดตามกับน้องโจ้ณัฐกิจสิงหเพชรค่ะสวัสดีค่ะโจ้ค่ะ
ครับสวัสดีครับดีเจพินพิน
ค่ะ
ครับผม
สภาพอากาศ หลายคน ไม่รู้ว่าบ่นหรือเปล่าหรอกแต่ว่า
ครับ
ร้อนอย่างเดียวแล้วก็ร้อนจัดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ แต่ก็จะมีอย่างเมื่อวานมีลักษณะของแนวลมสอบเกิดขึ้นนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงได้บางพื้นที่อาจจะมีลูกเห็บเกิดได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ก็ แต่ในส่วนของวันนี้จะเบากว่า
มีโอกาสไหม วันนี้
วันนี้ โดยเบื้องต้นที่เราคาดการณ์ก็จะมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเน้นไปทาง
ค่ะ
ด้านฝั่งตะวันตกของประเทศไทยอย่างเช่นภาคเหนือนะครับแล้วก็ถ้าอย่างภาคกลางก็จะเป็นแถวกาญจนบุรีราชบุรีอย่างนี้นะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ เตรียมรับมือนะคะ
ครับผม
<laughs> ก็เราไม่ได้ประกาศนะคะแต่ว่าเรามีเตือนใน ลักษณะอากาศทั่วไป
ใช่ครับเราจะมีเขียนในลักษณะอากาศทั่วไปอะครับว่ามีลักษณะแนวลมสอบเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะกับข่าว7วันครับ
ก็ติด ค่ะต้องติดตามด้วยนะคะคือมันเป็นบางจุดเล็กๆเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ
เราก็เลยไม่ได้ออกประกาศให้รับทราบแต่ว่าถ้า ประชาชนท่านใดหรือใครที่สนใจในเรื่องสภาพอากาศติดตามอย่างต่อเนื่องจะได้ทราบการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ใช่ครับ
นะคะงั้นเราไปดูลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงจากนี้ไปนะคะว่ารวมถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็แต่ละภาคค่ะน้องโจ้ค่ะ
ครับผมถ้าในส่วนของประจำวันนะครับผมอันนี้เรามาดูกันก่อนเลยสำหรับวันนี้นะครับทางภาคเหนือเนี่ย
ค่ะ
เรา ให้เน้นไปทางแถวจังหวัดลำพูนลำปางแพร่น่านนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตากกำแพงเพชรพ่วงสุโขทัยด้วยนิดนึง นะครับอันเนี้ยที่จะมีแนวโน้มในส่วนของฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงได้
ค่ะ
นะครับผม แล้วก็ถ้าอย่างทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้การกระจายตัวของกลุ่มฝนจะน้อยกว่าภาคเหนือนะครับผมก็จะมีแค่แถวเลยชัยภูมิแล้วก็นครราชสีมานะครับ สำหรับทางภาคกลาง อันนี้เราจะเน้นไปทางแถว กาญจนบุรีราชบุรีนะครับผม อุทัยธานีนะฮะ การกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเน้นอยู่แถวจังหวัดนี้ นะครับสำหรับทางภาคตะวันออกอันนี้จะอยู่แถวแถวนครนายกปราจีนบุรีนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
กับทางราชบุรีสระบุรีด้วยนิดนึงนะฮะ
ค่ะโอกาสการตกนี่เยอะมากน้อยแค่ไหนคะเล็กน้อย
ถ้าในส่วนของฝนนะครับผมอันนี้โอกาสเนี่ยมีจะไปอยู่ในช่วง
ค่ะ
หลังบ่ายสามไปแล้วระหว่างบ่ายสามถึง 6 โมงเย็น
อืม ค่ะ
นะครับที่จะมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่า กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นถ้าเทียบกับเมื่อวานวันนี้จะถือว่ากลุ่มเล็กกว่า
กลุ่มเล็กกว่า
นะครับแล้วก็ ปริมาณน้อยกว่านะฮะเพราะ ถ้าเทียบกับเมื่อวานเนี่ยคือมันมีลักษณะของแนวลมสอบเกิดขึ้นมานะฮะฝนจะเยอะหน่อยแต่วันนี้
ค่ะ
ลักษณะจะยังมีการทรงอยู่นะครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปต่อค่ะ
ครับผม ในส่วนคราวนี้เราดูทางประเทศไทยตอนบนไปละ
ค่ะ
เรามาดูทางตอนล่างบ้าง
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
นะครับอย่างทางภาคใต้เนี่ยฮะ ทางอ่าวไทยนะครับผมเราคาดการณ์ให้อยู่ประมาณ1เมตรสำหรับทางอ่าวไทยตอนบนนะฮะก็คือตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา
ค่ะ
นะครับส่วนทาง นครศรีธรรมราชลงไปเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1-2 เมตร
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ทางฝั่งอันดามันอันนี้เราให้อยู่แค่ประมาณ1เมตร
ค่ะ
นะครับในส่วนของการกระจายตัวของกลุ่มฝนก็จะเน้นไปตามแนวชายฝั่งนะครับผม ส่วนกรุงเทพ อันนี้ฝนเราคาดการณ์อยู่ในช่วงเย็นถึงค่ำนะฮะ
เย็นถึงค่ำเนาะ
ก็จะอยู่ประมาณ6โมงเย็นระหว่าง6โมงเย็นถึง2ทุ่ม
ค่ะ
นะครับผมฝนก็ยังมีเน้นเข้ามาจากทางสมุทรปราการได้นะครับกับส่วนหนึ่งก็จะมีเข้ามาจากทางฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็มีฝนเล็กน้อยนะคะวันนี้นะคะมีโอกาสได้นะคะจะพอคลายร้อนได้ไหมโจ้
ครับ
พูดถึง
มันคลายร้อนแค่บางพื้นที่ดีกว่าครับ
บางพื้นที่เท่านั้นนะคะท่านผู้ฟัง
ครับ
สรุปโดยรวมแล้วฝนน้อยอากาศร้อนถึงร้อนจัดด้วยนะคะเดี๋ยวไปรับสายท่านผู้ฟังค่ะวันนี้สายแรกของวันนี้มาแล้วค่ะ
ใช่ครับ ครับ
คุณพรชัยจากพระราม5นะคะคุณพรชัยขาสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่เจเจชินชินสุดสวยนะครับขอสวัสดี จะ
ครับ
สวัสดี
พอเป็น
ผม
ปีใหม่ไทยนะคะสวัสดีวันสงกรานต์
พรอากาศด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ขอให้ที่ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ที่อำนาจศิลาคมด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ วันนี้ที่กรุงเทพมีถนนข้าวสาร เข้าใจว่าวันหน้าจะจัดงานวันนี้วันแรกนะข้าวสาร
เนาะ
ได้หลายที่เลยข้าวของนะครับวัยรุ่นทั้งนั้นนะฮะเลยผมไปบ่อยวันเรา ต้องเอาส่วนใหญ่ผมจะเอาถ้าจะไปส่วนใหญ่ก็ผมก็จะเอาวอไปด้วยเอาไว้ประสานงานด้วยเพราะว่าผมเป็น วิทยุสมัครเล่นนะครับ
ค่ะ
เอาวิทยุเอาวอไปด้วยครับผม
อืมไปด้วยนะคะ
จะดำผมก็จะเข้าสองสีทั้งดำทั้งแดงนะครับผม
สัญญาณคุณพรชัยรู้สึกจะอ่อนไปละ
ฮัลโหลฮัลโหลครับได้ไหมครับ
ไม่ชัดค่ะ
ฮัลโหลได้ไหมครับฮัลโหลครับ
ค่ะ
อืมครับ
ฮัลโหลนี่ไหมครับยังได้ยิน
ค่ะได้ยินค่ะ
ครับผม
โอเคก็สรุปว่ากรุงเทพมหานครวันนี้เวลาน้อยนะพอดีสรุปว่ากรุงเทพมหานครวันนี้ฝนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้เราให้ฝนไว้อยู่ที่10%ครับผมกลุ่มเล็กนะฮะ
โอ้ หัวใจ นี่ 10%เหรอโอ้
ครับ 10ครับ <laughs> ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
ขอบคุณมากค่ะนะคะโชคดีปีใหม่ไทยนะคะคุณพรชัยรับสายกันต่อค่ะจากคุณดำรงชลบุรีค่ะสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะคุณดำรง
สวัสดีครับผมเช่นเดียวกันครับผมขอให้สุขภาพแข็ง
สวัสดี
ผม
แรงแล้วขอให้รวยรวยทุกคนนะครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะขอให้พรกลับไปหลายๆเท่าพันเท่าเลยนะคะ
ครับผมโอ้โหชลบุรีที่อำเภอเมืองนี่ร้อนจริงๆเลยครับผม
เป็นยังไงบ้าง <laughs> ร้อน
ครับผม
แล้วฝนก็ฝนชุดนี้แทบไม่ได้เลยนะทางชลบุรีนะพูดถึงนะ
ครับ
อืม
แล้วที่ผมไปทำงานที่หนองปื้ออำเภอศรีชานะ
ครับ
แล้วก็ อำเภอบ่อวินนะที่บ่อวินนะ โอ้โหทางนู้นตกดีมากๆเลยครับผมตก
ค่ะ
ครับผม
บ่อวินนี่ตก2 วันติดเลยนะแล้วตกหนักเลย ก็ ตอนนี้เป็นไงเรื่องฝน
เรื่องฝนชลบุรี
ถ้าอย่างทางชลบุรีเนี่ยแถวบ่อวินจะยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังมีแนวลมสอบเกิดขึ้นเข้ามานะฮะฝนจะยังคงมีแถวบริเวณนั้นได้อยู่นะครับก็จะเป็นเน้น
ครับผม
ในช่วงหลัง4 โมงเย็นไปแล้วนะฮะ
ครับผม
ครับผม
แล้วช่วงนี้ก็นับตั้งแต่วันนี้ไปทางอำเภอเมืองชลบุรีนี่ จะมีแต่ความร้อนใช่ไหมครับผม
ครับกลางวันนี่คือร้อนแน่นอนครับผม
แล้วเมื่อไหร่จะมีฝนขึ้นมาอีกครับผม
ถ้าอย่างในช่วงนี้ฝน จะมีเข้ามาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับก็
อือฮึ
มาแบบแป๊บเดียวกลุ่มเล็กๆตกอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง40นาทีก็ไปนะฮะ
อือฮึ
ครับผม
ถ้ามันได้ ถ้าพูดถึงนะถ้าได้เป็นกลุ่มแบบนั้นนะสะครึ่งชั่วโมง40 นาทีอะไรอย่างนี้
เนาะ
มันก็ยังดีนะมันก็ยัง
ก็ชุ่มฉ่ำเลยใช่ไหม
ครับ
อากาศก็ยังเย็น
เนาะ
ตอนนี้ทางอำเภอเมืองชลบุรีนี่มันเจอแบบว่าตู้หนึ่งยังไม่ถึง10 นาทีเลยไปเงียบเลยตอนนี้มันก็ความร้อนมันก็ระอุขึ้นมาเป็น
มาไวไปไว
ครับ
เหมือนทวีคูณนะ
อืม มาไวไปไว
ครับ
ช่วงนี้ ไม่ก็จะถามว่าไหวไหมมันก็ ต้องทนกันไปนะให้มันผ่านพ้นไปจนฝ่าจะเข้าฤดูฝนนะ
ครับ ครับผม ครับ
เดือนนึง
แล้วปีนี้คาดว่าฤดูฝนนี่จะช้าจะเร็วครับผม
ถ้าในส่วนของปีนี้นะครับผมฤดูฝน จะมาเฉลี่ยใกล้เคียงกันอยู่ นะครับอาจจะ ช้ากว่าไปนิดเดียวสักประมาณ3-4วัน นะฮะ จากช่วงนับจากช่วงต้นฤดูฝนนะครับผม
ครับผม
ครับ
ครับ นั่นก็แค่นี้นะครับผมสวัสดีปีใหม่
ครับผม
สงกรานต์ของไทยครับผมสวัสดีครับ
เช่นกันค่ะโชคดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะคุณดำรงนะคะรักษาสุขภาพด้วยอากาศร้อนแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปทักทายท่านผู้ชมที่รับชมทางเพจ
ครับขอบคุณครับ
Facebook กันค่ะท่านแรกของ Facebook วันนี้นะคะคุณไพศาลนะคะทักทายเข้ามานะคะบอกว่าสุขสันต์วันสงกรานต์ครับขอบพระคุณมากๆครับ คุณไพศาลนี้ก็จะติดตามเกือบทุกเพจของเราเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไปกดไลค์นะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่เป็น ท่านที่ให้กำลังใจแต่ละเพจของเรามากที่สุดเลยนะคะคุณธีระนะคะ สวัสดีเข้ามาด้วยทักทายเข้ามาให้กำลังใจเข้ามานะคะคุณวิสิตหรือคุณเจเจนะคะก็มาด้วยมาทั้งในเพจแล้วก็โทรศัพท์มาด้วยนะคะจากสมุทรสาครทักทายกันก่อนเลยนะคะคุณเจเจสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ
สวัสดีวันสงกรานต์ครั บ อันนี้ถือว่าอากาศร้อนโอ้โหอากาศสมุทรสาครอากาศร้อนมากเลยครับ
ร้อนมากเลยครับ
ร้อนมากแล้วไม่มีลมเลยอะครับ ลมนิ่งมากเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ลมนิ่งมากเลยครับ เอ่อ แล้วสมุทรสาครเนี่ยจะมีฝนมากไหมครับมีฝนไหมครับช่วงสงกรานต์นะครับ
ถ้าในส่วนของช่วงสงกรานต์ อันนี้อาจจะมีเข้ามาได้บ้างนะครับแต่ว่า โดยเบื้องต้นณตอนนี้ยังไม่ค่อยมีนะฮะเพราะว่าตัว
อ๋อ
แนวลมสอบมันเนี่ยมันอยู่ทางแถว ฝั่งตะวันตกปุ๊บเนี่ยฮะไอ้ตรงที่ด้านล่างมาหรือใกล้ๆด้านล่างแนวลมสอบลงมามันจะเป็นโซนที่ลมอ่อน
อ๋อ
นะครับมันเลยทำให้ไม่มีส่วนของฝนเข้ามาเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าลมมันไม่ได้พัดเอาความชื้นเข้ามาในบริเวณนั้นก็จะ ร้อน นะครับกลางวันนี่คือร้อนแน่นอน
อ๋อ แล้วหลังสงกรานต์จะมีฝนด้วยหรือเปล่าครับ
ถ้าตอนนี้ในช่วงหลังสงกรานต์ยังนะครับเพราะว่าลักษณะของแนวลมสอบยังไม่ได้มี การเคลื่อนเปลี่ยน แต่อย่างใดนะครับผม
อ๋อ
ครับมันจะยังทรงๆอยู่ ฉะนั้นฝนจะไปเน้นอยู่ตรงแถวกาญจนบุรีอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ต้องรอไปฤดูฝนเลยนะเลยใช่ไหมครับ
อ่าถ้า อันนี้เราจะติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อถ้าเกิดว่าแนวลมสอบมันมีการขยับเนี่ยถ้ามันขยับเข้ามามากขึ้นนะฮะทางสมุทรสาครอย่างนี้ก็มีได้เพิ่มขึ้นได้นะครับ
อ๋อครับครับ อ๋อครับ
ครับผม
เอ่มนี่พินพินคุณพินพินครับเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนี้จะได้ฟังทางวิทยุอะครับโอ้โหโชคดีจริงๆได้ฟังทางวิทยุไม่ได้ฟังทางเฟซบุ๊กถือว่าดีใจมากเลยครับเมื่อวานนี้
จ้า เมื่อวานเต็มๆเลยเนาะพาผอสมควรพาไปเที่ยวลำปาง
ได้ฟัง ดีใจมากเลยครับทุกวันอ้วนเมื่อวานอ้วน
<laughs> ค่ะ
ดีนี่ได้เดี๋ยวนี้ได้ฟังทางวิทยุ
ค่ะ
เลยฟังอธิพอสมควรอธิบายได้ฟัง
ค่ะ
เยอะๆมากๆเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยคุณเจเจนะคะไม่ได้ติดตามเราทาง
ครับ
Facebook ก็ติดตามทางคลื่นวิทยุ AM ของเราได้ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ
ค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะโชคดีปีใหม่ไทยนะคะคุณเจเจแล้วก็ FC ทุกท่านค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปต่อนะคะ Facebook Live กันต่อนะคะระหว่างนี้นะคะก็สามารถโทรเข้ามากริ้งกังเข้ามาทักทายกันได้นะคะ02 383 9003แล้วก็02 383 9004ค่ะทักทายพี่ไปสนไปแล้วนะพี่ธีรับคุณวิสิตคุณอเนกด้วยนะคะแล้วก็คุณอเนกนี่ ทักทายเข้ามาบอกว่าสวัสดีครับท่าข้ามพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีร้อนมากๆครับ
ครับผม
แล้วก็ให้กำลังใจมาเพียบเลยสติกเกอร์เพียบเลยค่ะน้องโจ้ค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณสมชัยขอบคุณเข้ามาด้วยนะคะคุณอำนาจนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยครับขอให้ทุกท่านมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ มีความสุขนะคะคุณอำนาจขอบพระคุณมากๆค่ะสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะคุณตัวตุ่นตัวแสบด้วยนะคะทักทายเข้ามา คุณสมพิษค่ะสวัสดีวันสงกรานต์สวีชุมพรท้องฟ้าโปร่งแล้วจะมีฝนบ้างไหม
สวีชุมพรเนี่ยฮะ
ค่ะ
ถ้าช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีนะ
ค่ะ
ครับแต่เราจะติดตามดูตัวแนวลมสอบอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ค่ะ
ว่ามันมีการเปลี่ยน จุดที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีปัจจัยเนาะ
ครับ
ยังไม่มีอะไรโดดเด่นนะคะแล้วก็คุณตัวตื่นตัวแสบให้กำลังใจมาคุณสมพิษด้วยบอกว่าคุณสมพิษบอกว่าชมแชร์เรียบร้อยคุณพี่จินเกียรติด้วยนะคะให้กำลังใจเข้ามา คุณวิษณุบอกว่าสวัสดีครับบ้านน้ำเย็นอำเภอท่าแซะช่วงวันที่14 15นี้จะมีฝนเข้ามาบ้างหรือเปล่าขอบคุณมากครับ
ตรงแถวท่าแซะใช่ไหมครับผม
ชุมพรเหมือนกัน
ในส่วนของท่าแซะชุมพรเนี่ยครับถ้าโดยเบื้องต้นตอนนี้ยัง
ค่ะ ยังนะ
นะฮะคือมันจะมีเข้ามาก็เป็นแบบเล็กๆน้อยๆนิดเดียว
เล็กๆน้อยๆนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามชายฝั่งด้วย
อย่างนั้น14 15ก็ยังไม่มีโอกาสนะคะ
นะฮะ ครับ
ค่ะ
ยังร้อน
ยังร้อนอยู่
ครับ
นะคะไม่น่าเชื่อว่าภาคใต้จะอุณหภูมิสูงขนาดนี้นะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะ คุณอำนาจนะคะเทศบาลเมืองสุราษฎร์ธานี ต้อนรับแสงแดดดีๆครับทุกท่าน
ครับผม
<laughs> เช้ามาคุณเนตินะคะให้กำลังใจมาคุณวิษณุสุขสันต์วันสงกรานต์ด้วยครับเช่นกันค่ะคุณพี่สิริพริ้งนะคะสวัสดีวันสงกรานต์ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในวันที่อากาศร้อนนะคะพระโขนง
ครับผม
<laughs> ร้อนจริงๆค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่สิริพิงค์สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะคุณพี่ประสบสุขสวัสดีน้องๆทีมงานอุตุครับสวัสดีเช่นกันค่ะเป็นครั้งแรกปีแรกในรอบ40ปี ที่ฝนไม่ตกครับสงกรานต์กระเปอระนองปกติเนี่ย ระนองก็จะเป็นฝน8แดด4ใช่ไหมคะแต่วันนี้แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ครับ อ่าครับเพราะว่าถ้าอย่างของปีก่อนนะฮะอันนั้นแนวลมสอบมันขยับมาอยู่ตรงแถวแถวบริเวณ
ค่ะ
ภาคใต้ตอนบนอ่าวไทยเนาะฮะเออมันก็เลยมีฝนเกิดขึ้นแต่ในส่วนของช่วงปีนี้
ค่ะ ทีนี้วันนี้
นะ วันนี้รอบนี้เนี่ยตอนนี้ที่เราดูแนวลมสอบมัน
ค่ะ
มาไม่ถึง
มันยังมาไม่ถึง
นะครับ ครับมันอยู่ทรงๆอยู่ตรงแถวบริเวณเนี่ยแหละฮะกาญจนบุรีจังหวัดตากเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีปัจจัยเลยนะคะก็เลยทำให้เป็นเช่นนี้นะคะพี่ประสบสุขขาเป็นครั้งแรก
ครับ
<laughs> ในรอบ40ปี
ครับ
นะคะก็ปัจจัยไม่แน่ใจว่าจะเป็นผลกระทบจากเอลนีโญด้วยหรือเปล่า ตัวนี้
เอนโซใช่ครับเอเนโยลานิยาเนี่ยมีผลแน่นอนนะฮะ
นะ ค่ะ นะ ค่ะแล้วก็บอกว่าจะมีฝนบ้างไหมจะมีเมื่อไหร่กับเปิดระนองมีโอกาสไหม
ครับ กระเปอระนอง
ค่ะ มองเห็นหรือยัง7วันข้างหน้านี้ก็ยังไม่มีใช่ไหม
7วันข้างหน้ายังเลยครับ
นะ
ที่เราดู
ค่ะ
วิเคราะห์ร่วมกับทางข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศ
ค่ะ ค่ะ 7 วันข้างหน้าก็ยังไม่มีโอกาสนะคะกับ9นาทีค่ะน้องโจ้ค่ะ
แล้วก็โมเดล ครับ อุ้ย
<laughs> คุณวันวิภา
โอเคครับผม
สวัสดีค่ะอำเภอสูงเนินร้อนแต่เช้าเลยนะคะ ร้อนต่อไปนะคะช่วงเทศกาลนี้นะคะ คุณสุพันธ์เสาร์ที่13ครับไม่ใช่6เมื่อกี้รายงานเป็นวันเสาร์ที่13ป่ะ ก็ถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็เสาร์ที่13เมษายน2567นะคะเป็นวันสงกรานต์นะคะท่านผู้ฟังคุณธีระศิรัตนพิทักษ์สวัสดีวันสงกรานต์ครับท่านผู้ดำเนินรายการแล้วก็ FC ทุกท่านสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะพี่ธีระค่ะปุ๊กปิ๊กค่ะอำเภอเถินจังหวัดลำปางจะมีฝนหรือเปล่าวันนี้ลำปาง
ลำปาง ลำปางมีนะครับ
ค่ะ
หลายพื้นที่ในของภาคเหนือเนี่ยฮะ มี
ค่ะมีโอกาส
นะครับฝนเนี่ยมีโอกาสในช่วง กลางวันก็มีได้ครับสักประมาณ11โมงเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะมีกระจายกระจาย
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้เล่นน้ำสงกรานต์ไม่ร้อนสิลำปาง
ก็ไม่ร้อนครับแต่ว่า
ค่ะ
มันจะไม่เหมือนกับอย่างเมื่อวานนะฮะที่แนวลมสอบมันขยับมามันเลยฝนเยอะกระจายตัวแล้วอยู่นานแต่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตอนเนี้ยแนวลมสอบอยู่ตัว
ค่ะ
นะครับ
จะฝนจะน้อยกว่าเมื่อวาน
ฝนน้อยกว่าครับแต่ก็ยังมีกระจายได้บ้าง
ค่ะ มีโอกาสนะคะปุ๊กปิ๊กขาวันนี้นะคะสำหรับลำปางนี้จะขึ้นชื่อในเรื่องของความร้อนร้อนจัดด้วยนะคะ
นะฮะ ครับ ครับ
<laughs> คุณวิทยานะคะทักสวัสดีเข้ามาสวัสดีเช่นกันค่ะคุณดำนะคะจังหวัดพิจิตรอำเภอโพทะเลตำบลวัดขวางนะคะฝนจะมาเมื่อไหร่คะจะเกี่ยวข้าว
อ่าอำเภอโพนทะเลใช่ไหมฮะ
ค่ะ พิจิตรค่ะ
ฝนพิจิตรถ้าอย่างพิจิตรฝนจะไป
เกี่ยวได้ไหม มีไหมมีฝนไหม
อืม ถ้าช่วงนี้ยังมีนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของเกี่ยวข้าวแล้วเอาข้าวตากยังไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่า
ค่ะ
ถึง ในช่วงสัปดาห์เนี้ยนะฮะหรือในช่วงวันสองวันเนี้ยแนวลมสอบมันไม่ได้ขยับก็จริงแต่มันก็ยังมีพัดเอาความชื้นเข้ามามันก็อาจจะมีเป็นฝนลงมา
ค่ะ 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 มีบ้างค่ะแต่ไม่เยอะ
ได้บ้าง ครับมันก็อาจจะโดนเป็นข้าวไม่เยอะแต่มันก็ยังมี
แต่ไม่เยอะ ค่ะ
ความเสี่ยงกับพวกข้าวที่เอามาตากได้อยู่ดีเพราะว่าถ้าโดนมันก็ชื้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็มีโอกาสมีฝนบ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะแต่ว่าตากข้าวไม่ได้ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเกี่ยวแล้วเอาไปต่อที่อื่น
ครับผม อันนั้นก็ได้ครับครับ
นั้นได้นะคะคุณอเล็กซานเดอร์คิดว่าสงกรานต์จะมีพายุเข้าอีสานไหม ช่วงสงกรานต์นี้พายุฤดูร้อนนะคะ
พายุฤดูร้อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าโดยเบื้องต้นตอนนี้ยังนะครับสำหรับ7วัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
7 วันก็ยังปลอดอยู่นะคะคุณอเล็กซานเดอร์ค่ะคุณเอื้อมพรสวัสดีค่ะเมื่อวานตอนเย็นลำปางอำเภองาวนะคะมีพายุลมแรงฝนตกหนัก
ครับ ครับ
นะคะเช้านี้อากาศเย็นสบาย มีพายุเข้าไป
ก็ ในส่วนตอนเช้าตอนนี้แนวลมสอบอยู่ตัวแล้วนะฮะก็ จะมีลักษณะของลมแรงมาก่อน
ค่ะ
นะครับฝนก็จะมีพอกระจายกระจายตัวได้บ้างนะฮะแต่ก็จะยังไม่หนักเท่าเมื่อวานที่แนวลมมันเกิดขึ้นมานะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
6 นาทีจ้อยังไม่สรุปนะคะเดี๋ยวขอคำถามรัวๆนะคะคุณทิพวรรณสวัสดีปีใหม่นะสวัสดีปีใหม่เช่นกันนะคะชัยนาทขอฝนด้วยจ้ามีโอกาสไหมชัยนาท
ครับครับ ได้โอ้ได้เลยครับ อู้ชัยนาท
ค่ะ
ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมัน
ค่ะยังไม่มีโอกาสนะคะ
นิดเดียวเองนะฮะ
ของ7 วันข้างหน้านี้ยัง
อย่างเมื่อคืนก็แป๊บเดียวนิดเดียว
แป๊บเดียวใช่ไหมคะคุณมนชัยสุขสันต์วันสงกรานต์เช่นกันค่ะคุณมนชัยคุณพี่ประสบสุขบอกว่าเช้าวันนี้ที่เมืองเซกาบึงกาฬไม่มีฝนแดดจ้านะครับวันนี้สายๆจะพาหลานๆไปเที่ยวหาดคำสมบูรณ์ทะเลอีสานครับใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับที่บึงกาฬเที่ยวระดับ อันซีนเยอะมากสวยงามทั้งนั้นนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆขอบพระคุณมากๆค่ะขอพรกลับไปที่พี่ประสบสุขด้วยนะคะ คุณ จากขอนแก่นนะคะหลังสงกรานต์จะมีฝนไหม หลังสงกรานต์
ถ้า
ขอนแก่น
หลังสงกรานต์ใช่ไหมฮะสำหรับช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยตอนนี้ยังนะครับถ้าจากที่เราวิเคราะห์ก็
ค่ะ ค่ะ
ยังเน้นไปตรงแถวเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
ภาคเหนือฝั่งตะวันตก ตากกาญจนบุรี
ตาก
นะครับ
ภาคกลางกาญจนบุรี
ใช่ครับเพราะว่าอย่าง
นะคะ
ตรงแถวบริเวณตากกาญจนบุรีมันเป็นแนวฝนมันเป็นแนวเทือกเขานะฮะโดยเฉพาะด้านหน้า
อื ม
ด้านหน้าเขาที่มาจากทางพม่าเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมี
ค่ะ มีโอกาสมากกว่าที่
ใช่ครับจะมีมากกว่าที่อื่นครับ
อื่นๆนะคะ ค่ะคุณวรรณจิตคุณชันตนานะคะคุณ ตะวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะให้กำลังใจมาเพียบเลยขอบพระคุณมากๆค่ะทีนี้ให้โจ้สรุปลักษณะอากาศนะคะเอา 24ชั่วโมงก่อนว่าจะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าแล้วก็จากนั้นก็7วันข้างหน้าไปเลยค่ะ
ครับ ได้ครับ ครับสำหรับโดยภาพรวมนะครับผม
ค่ะ
สำหรับประจำวันนี้ 24 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยฮะเราเน้นให้ฝนไปทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยสำหรับประเทศไทยตอนบน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของช่วงเวลาเนี่ยก็ถ้าอย่างทางประเทศไทยตอนบนฝั่งตะวันตกเนี่ยเราก็ให้ฝนในช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปที่จะมีพอมีบ้าง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ส่วนตอนเช้าจะเน้น เป็นอากาศร้อน ซะเป็นส่วนใหญ่แต่ก็อาจจะพอบรรเทาได้เพราะว่ามีลมแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ จะสังเกตว่าภาคเหนือจะมีฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานหรือเปล่าเห็นเป็น 20% ของพื้นที่
ใช่ครับ
ค่ะ
เนื่องด้วยที่ว่าพอแนวลมสอบมันเกิดขึ้นเนี่ยฮะ
ค่ะ
ต่อให้มันทรงก็จริงแต่พอมันเป็นลมสอบปุ๊บมันพัดเอาความชื้นรวมเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
พอ หลังจากช่วงที่อากาศร้อนตอนกลางวันเนี่ยผ่านไปแล้วหลัง3 โมงไปแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นได้แหละนะฮะ
ค่ะ คุณอีเตือนมาอีก3นาทีนะคะสำหรับภาคเหนือก็มีโอกาสนะคะอีสานก็
อุ้ย ครับครับ
10% ของพื้นที่นะคะ
อ่าใช่ครับ
ภาคกลาง 10% ของพื้นที่ค่ะสำหรับฝนฟ้าคะนองนะคะ
ครับ ครับ
ภาคตะวันออก 10% ของพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลด้วยนะคะ
10%
แล้วก็ภาคใต้แล้วก็
ครับ
10% ของพื้นที่ด้วยอันนี้ก็คือภาพรวม24ชั่วโมงทีนี้7วันข้างหน้าค่ะเจ้าค่ะ
ใช่ครับ สำหรับ7วันข้างหน้านะครับผมอันนี้เรา อาจจะให้ก็คือหลังจากวันที่14ไปแล้วนะฮะจนถึงวันที่17หลังสงกรานต์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับก็จะมีลักษณะของฝนเพิ่มขึ้นได้ ทางฝั่งตะวันตกนะฮะเพราะว่าแนวลมสอบมันแรงขึ้นลมมันแรงขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซีกตะวันตกนี้จะเป็นบริเวณพื้นที่ไหนบ้างคาดการณ์ได้ไหม
ถ้าอย่างซีกตะวันตกนะครับผมในส่วนของภาคเหนือเนี่ยก็จะเน้นไปตรงแถวบริเวณ
ค่ะ
เชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางอย่างนี้
ค่ะ ค่ะอันนี้หลัง
นะฮะแล้วก็ตาก
14 14ใช่ไหมหลังวันที่14
ใช่ครับ
โอเค
ครับ
ตากด้วย
ครับส่วนทางภาคกลางนะฮะอย่างภาคกลางเนี่ยเราก็จะให้ไปตรงแถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อุทัยธานีนะครับสุพรรณบุรีอย่างนี้นะฮะที่ว่าฝนมันจะเน้นมาส่วนกรุงเทพปริมณฑลก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมีฝนได้แต่จะเป็นฝนที่ไม่ได้ก่อตัวจากตกจากพื้นที่นะครับแต่จะเป็นลักษณะของฝนที่พัดมาจากทางแถวชลบุรีฉะเชิงเทราอย่างนี้เป็นฝน
ค่ะ
ที่พัดโดยลมตะวันออกเฉียงใต้กับลมตะวันออกครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นช่วง14 15 16 17หรือเปล่า
ใช่ครับ
14ถึง17นะคะที่น้องโจ้บอกนะคะเป็นลักษณะอากาศที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นในซีกตะวันตกของประเทศไทย
ครับ ถูกต้องครับผม
นะคะส่วนภาคใต้
โอ้ภาคใต้เนี่ยถ้าช่วงนี้ฝนจะเน้นเข้ามาจากทางทะเลแต่
ค่ะ
กลุ่มเล็กนะครับไม่เยอะ
กลุ่มเล็กนะคะ
ครับ
อันนี้ก็คือภาพรวม7วันข้างหน้านะคะพิษณุโลกวันที่29องศาแดดออกแล้วนะคะแล้วก็คุณน้อยนะคะสวัสดีครับเมื่อคืนที่ชัยปราการเชียงใหม่ตกมานิดนึงนะคะสำหรับการรายงานในหน้าจอของเรา
ครับผม ครับผม ครับ
มีอีกไหมสัญญาณเคารพธงชาติมาแล้ว
โอ้ถ้าตอนนี้ก็
หมดแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเจ้าขาวันนี้นะคะที่มาอัปเดตสภาพอากาศแล้วก็
ครบหมดเรียบร้อยแล้วครับผม ครับ ครับผม
Facebook Live ก็น้องบีด้วยนะคะแล้วก็คุณอีทควบคุมเสียงรับโทรศัพท์วันนี้เราทั้ง4คนนะคะขออวยพรพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะเที่ยวก็ขอให้ปลอดภัยค่ะสดชื่นสดชื่นโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ